สวนผักอินทรีย์หลายแห่ง แม้จะผลิตผักสดและผลไม้หลายอย่างได้อย่างมีคุณภาพ แต่การที่แหล่งผลิตอยู่ห่างไกลจากผู้ซื้อ คือปัญหาใหญ่ที่ผู้ผลิตจะต้องหาทางออก แต่สำหรับภูฟ้าน้ำออร์แกนิกฟาร์มมีทางออกให้กับปัญหา โดยเป็นการนำเทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์มาประยุกต์ใช้
เราอยู่ไกลเนาะ อยู่ไกลจากจุดที่เป็นกลุ่มลูกค้า ก็ช่องทางเนี้ย เป็นช่องทางเดียวที่สะดวกเป็นไลน์กลุ่มจ้ะ ชื่อกลุ่ม Organic to go
การขายผักผ่านไลน์กลุ่ม นี่จึงกลายเป็นช่องทางที่สร้างความสะดวกให้กับทั้งเกษตรกรผู้ผลิต และลูกค้าที่ต้องการซื้อผักอินทรีย์แม้จะอยู่ไกลกัน
เราโพสต์ขาย1ครั้ง สมาชิกในกลุ่ม 100-200 คนก็จะเห็น พร้อมกัน ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องเดินทางขึ้นขึ้นลงลงอาทิตย์หนึ่งหลายรอบอย่างเงี้ย คิดว่าช่องทางนี้มันเป็นช่องทางที่สะดวก คือในกลุ่มสมาชิกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกค้าสมาชิกเก่า ดึงสมาชิกใหม่เข้า แล้วก็ลูกค้าที่มาเที่ยวที่ฟาร์มพอมารู้ว่าอ้าวมีผักส่งไปกรุงเทพด้วยเหรอ เขาก็บอกให้เขาดึงเขาเป็นสมาชิกที่กลุ่มเพราะว่าเขาจะ ต้องการสั่งผักด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันจันทร์จะเป็นวันที่เกษตรกรในกลุ่มจะเก็บผัก โดยผลผลิตผักจะมารวบรวมไว้ที่บ้านของปู จากนั้นจะนำมาคัดแยกตามคำสั่งซื้อของลูกค้าที่แจ้งมาในไลน์กลุ่ม
เราก็ต้อง แจ้งเขาตั้งแต่เขาให้เขาควบคุมมาตั้งแต่เขาส่งมาถึงเรา แล้วก็พอมาถึงเราเสร็จเราก็แพ็ค แล้วก็ลงใส่กล่องโฟมแล้วกล่องที่เราใส่มันจะเป็นกล่องเย็น ก็คือจะเป็นกล่องใส่ไปปุ๊บผักมันก็ไม่เหี่ยวแหละ เปรียบเทียบกับ ราคาผักที่ขายในห้าง ในร้านค้าสุขภาพไม่ต่างกัน แต่ว่าของเราเนี่ยคือคุณไม่ต้องมาเสียเวลา ที่จะออกมาซื้อ แล้วก็ได้ผักที่สดกว่า เพราะว่าของเราตัดไปวันนี้แล้วก็ถึงเขาเลยพรุ่งนี้ค่ะ
ผลผลิตทั้งหมด จะเดินทางออกจากฟาร์ม เพื่อส่งไปให้ถึงมือลูกค้าโดยไวที่สุด เพื่อให้ลูกค้าได้บริโภคผักที่สด สะอาด และปลอดภัย
มันง่ายนะ ง่ายกว่าเราเปิดร้าน คือถ้าเราเปิดร้านนี่ต้องมี หน้าร้านต้นทุนเยอะมาก แต่ถ้าเราขายออนไลน์อ่ะ เราแค่ เสียเวลา ที่มานั่งจัดการ ในเรื่องของการทำหน้าร้าน แต่ให้มันเป็นสื่อให้คนเห็นว่าเรา มีอะไรบ้าง ปลูกอะไรบ้าง คือเราจะได้รู้จักกับลูกค้า จะรู้ feedback กลับมาว่า ผักเที่ยวนี้เป็นแบบนี้ มันก็ได้มาทั้งคำติแล้วก็คำชม พอคำติเราก็แก้ไขว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ได้ผักชนิดนี้ไปเอาไปทำอะไร เขาก็ถ่ายรูป ส่งมาให้กันดู แล้วก็สอนวิธีการทำกันอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นห้องที่เป็นครอบครัว มันจะไม่ใช่แค่ ซื้อแล้วก็ จ่ายตังค์แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย